สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนทุกท่านค่ะ FC ทุกคนทุกท่านค่ะ วันนี้พบกับช่องยายนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆมาดูต้นโป๊ยเซียน จะแนะนำวิธีการปลูกการเลี้ยงโป๊ยเซียนกับเพื่อนๆนะคะ บางบ้านหลายบ้านนะคะ ก็ชอบปลูกต้นโป๊ยเซียน เพราะว่าต้นโป๊ยเซียนก็ถือว่าเป็นต้นไม้สิริมงคลอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่หลายบ้านชอบปลูกกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆมาชมต้นโป๊ยเซียนแต่ละสีนะคะ แต่ละสีนะคะ ของยายนาวที่ปลูกไว้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีโอรสนะคะ สีโอรสแล้วก็จะมีสีเหลืองนะคะ เหลืองนะคะ สีเหลืองแต่ว่าจะมีเนี่ยค่ะ ตรงข้างๆกลีบแต่ละกลีบจะมีสีเขียวนะคะ ลักษณะแบบนี้จะมีสีเหลืองแล้วก็จะมีเป็นสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะคะ แดงสดนะคะ นี่ค่ะ เป็นต้นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่หลายๆบ้านนะคะ ชอบปลูก แต่ทีนี้ปลูกแล้วทำไมไม่ติดดอก ทำไมไม่ออกดอก เป็นเพราะอะไรนะคะเพื่อนๆ อันดับต้นๆ เบื้องต้นเลยนะคะเพื่อนๆ ต้นโป๊ยเซียนก็จะคล้ายๆกับต้นชวนชมนะคะ การอยู่การอาศัย การปลูกการวางกระถางใช้ดินนะคะ แต่โป๊ยเซียนจะเป็นต้นไม้ที่รากเป็นฝอยๆ จะไม่มีต้นโป๊ยเซียนจะไม่มีรากแก้วนะคะเพื่อนๆ โป๊ยเซียนนะคะ จะไม่มีรากแก้วนะคะทุกคน โป๊ยเซียนจะไม่มีรากแก้วเหมือนต้นชวนชมนะคะ การดูแลจะต้องดูแลยากกว่าต้นชวนชมนะคะ ต้นโป๊ยเซียน ถึงจะเป็นหน้าฝน อันนี้ฝนตกนะคะ บ้านยายนาว ดูค่ะ ฝนตกถนนเปียกแฉะเลยค่ะ เป็นช่วงฤดูฝน แต่โป๊ยเซียนของยายนาวยังติดดอกออกดอกดกดอกตรึมนะคะทุกคน ของยายนาวก็ยังติดดอกออกดอกดกดอกตรึมนะคะทุกคน แต่ละต้นเพื่อนๆสังเกตได้เลยค่ะว่า ต้นโป๊ยเซียนของยายนาว ดอกจะดกมากถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นฤดูฝนเห็นไหมคะ ส่วนมากมีหลายๆบ้านนะคะ ยังเป็นปัญหายังติดปัญหาที่ว่า เลี้ยงโป๊ยเซียนไม่ออกดอกไม่มีดอกนะคะทุกคน แต่ของ ยายนาวดอกดกมากๆค่ะเพื่อนๆ แต่ละต้นนะคะ เริ่มทยอย ติดช่อดอกนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ สีเหลือง สีเหลืองตัวนี้ ยายมะนาวจะพยายาม นำชื่อนะคะนำชื่อมาแปะไว้ จะไปศึกษาหาข้อมูลชื่อนะคะ ยายนาวปลูกมานานมากๆค่ะ เพื่อนๆปลูกมานานมากๆ สังเกตดูต้นได้นะคะ แต่ละต้นใหญ่นะคะ ก็จะใหญ่แต่ทีนี้ยายนาวลืมชื่อนะคะ เพื่อนๆลืมชื่อ จำชื่อแต่ละชื่อไม่ได้ การปลูกโป๊ยเซียนต้องแดด 100% ค่ะ นี่ยายนาวจะวางแดด วางให้โดนแดด 100% นะคะเพื่อนๆนะคะ การปลูกโป๊ยเซียน จะวางไว้แดด 100% นะคะ ทุกคนจะมีแดด 100% แล้วดินนี่อันดับนี้เลยค่ะสำคัญนะคะ สำคัญมากๆ ก็คือดินค่ะทุกคนนี่ค่ะ ดินดินดินสังเกตดูดินของยายนาวค่ะ เป็นดินปลูกก็คือดินโปร่งนะคะ เขาจะชอบ ดิน เหมือนกันกับต้นชวนชมนะคะ โป๊ยเซียน จะชอบดินเหมือนกันกับ ชวนชมนะคะ ทุกคนสังเกตดูได้เลยค่ะ มีแต่ใบก้ามปูนี่ค่ะสำคัญมากๆก็คือปลูกด้วยใบก้ามปูนะคะ ทุกคนใบก้ามปูแล้วก็ใช้ปุ๋ยละลายช้านะคะ ปุ๋ยละลายช้าสูตรดอกนะคะ เพื่อนๆแล้วก็ วางกลางแจ้งเลยค่ะนี่ค่ะ โป๊ยเซียนของยายนาว ต้องเป็น คนจะว่าต้องเป็นสายดอกหรือเปล่า อันนี้ยายนาวไม่มั่นใจนะคะ แต่ยายนาว จะปลูกสายพันธุ์แบบไหน ลักษณะยังไง แต่ยายนาวใช้ปุ๋ย สูตรดอกนะคะ สูตรดอก ทุกๆ1เดือนยายนาวจะเติมปุ๋ยสูตรดอกให้ต้นโป๊ยเซียน แล้วก็วางโป๊ยเซียนไว้กลางแจ้งแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ไว้กลางแจ้งตรงหน้าบ้านเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ยายนาวก็ ใช้ดิน ใบก้ามปูค่ะ ดินใบก้ามปูนะคะ ดินใบก้ามปูนะคะ ยายนาวจะไม่ได้เอาผสมกับ เศษวัสดุของ กาบมะพร้าวนะคะ ยายนาวไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่าตัวนั้นกาบมะพร้าวสับจะอมน้ำนะคะ อมน้ำมากแล้วทำให้ รากเน่าได้นะคะ เพื่อนๆฟังดีๆนะคะทำให้รากของโป๊ยเซียน เกิด อาการรากเน่าติดเชื้อนะคะ เน่าได้นะคะเพื่อนๆนะคะ ฟังให้ดีนะคะ นี่ก็คือการปลูกของยายนาวนะคะ แต่บ้านอื่นยายนาวไม่รู้นะคะ แต่ยายนาวจะไม่ได้ใช้ตัว มะพร้าวสับนะคะ ทุกคนดูดอกของโป๊ยเซียน สวนของยายนาวนะคะ เพื่อนๆ ยายนาวก็ชำยอดชำกิ่งออกมานะคะ พยายามชำแล้วก็ปรับปรุงออกมานะคะ เพื่อนๆ นี่แหละค่ะก็คือเคล็ดลับดีๆ การปลูกโป๊ยเซียนทำอย่างไรให้ติดดอกออกดอกดกดอกตึมนะคะ เพื่อนๆ เป็นสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์เห็นไหมคะ ดอกจะดกมากๆนะคะ เพื่อนๆ จะมี ดอก จนไม่เห็นใบมองไม่เห็นใบเลยเห็นไหมคะ จะไม่มีใบเลยขนาดช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะคะ เพื่อนๆ ต้นโป๊ยเซียนปลูกแล้วเสริมบารมี เสริมทรัพย์ให้กับเจ้าของปลูกให้กับคนปลูกได้อีกด้วยนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ที่ยายนาวถ่ายทำนี้ก็ฝนยังลงเม็ดปล่อยๆนะคะ ยายนาวก็อยากมาถ่ายทอดความรู้นะคะ เทคนิคดีๆ วิธีปลูก ต้นโป๊ยเซียนนะคะ ให้เพื่อนๆได้นำไปปลูกลองดู ใช้ดินนะคะ ใช้ดินใบก้ามปูนะคะ เพื่อนๆ เทคนิคง่ายๆ วิธีง่ายๆนะคะ เทคนิคดีๆ วิธีง่ายๆ เพราะว่า ยายมะนาวไม่ได้ใช้ กาบมะพร้าวสับ นะคะ ผสมนะคะ การปลูกโป๊ยเซียนไม่ใช้นะคะ ไม่ใช้กาบมะพร้าวสับผสมกับดินนะคะ จะใช้แต่ใบก้ามปูผสมกับดิน ดินอัตรา1ส่วนใบก้ามปู2ส่วนนะคะ1ใน3นะคะ เพื่อนๆ การปลูกโป๊ยเซียนนะคะ เพื่อนๆ การปลูกโป๊ยเซียน1ใน3ก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนดินบ่อยๆนะคะ เพื่อนๆ ก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนดินบ่อยๆให้1ปีนะคะ1ปีก็ได้นะคะ ค่อยเปลี่ยนดินให้โป๊ยเซียนก็ได้นะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าโป๊ยเซียนเป็นต้นไม้ชนิดหนามจะเปลี่ยนดินยากสักหน่อย หรือว่าเราปลูกโดยลักษณะที่ว่า กระถางไม่ต้อง ดินไม่ต้องเต็มจนล้นปากกระถางนะคะ เพื่อนๆ เราก็สามารถเติม ใบก้ามปูลงไปให้เขา จนแบบที่ว่า ใบก้ามปูเนี่ย ละลายกลับกลายเป็นดินแล้วค่อยเติมลงไปนะคะ เพื่อนๆ เติมลงไปนะคะ เพื่อนๆ ในช่วงหน้าฝนจะดูแลยากสักหน่อยนะคะ เพื่อนๆ การดูแลการปลูกต้นโป๊ยเซียนนะคะ จะดูแลถือว่าดูแลยากนะคะ นิดหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าถ้าโดนฝนเขาก็จะเป็นประเภทดูใบนะคะ จะไม่ค่อยออกดอกติดดอก ถ้าปลูกไม่รู้แนวทางไม่รู้วิธีและเทคนิคนะคะ เพื่อนๆ นี่คือการปลูก โป๊ยเซียนวันนี้ยายนาวเอามาเสนอให้เพื่อนๆได้เอาไปปฏิบัติใช้อ้อๆอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมรดด้วย ตัวจุลินทรีย์ EM ด้วยนะคะสารสังเคราะห์แสงนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่า EM นะคะจะคล้ายๆกันนะคะเพื่อนๆจะคล้ายๆกันสามารถเอานำมารดต้นไม้เราได้เลยนะคะการปลูกโป๊ยเซียนเนาะค่ะเพื่อนๆวันนี้สาระดีๆมีมาฝากเพื่อนๆนะคะก็คือเทคนิคดีๆวิธีการปลูกโป๊ยเซียนให้ติดดอกออกดอกดกดอกตึมในช่วงฤดูฝนหรือว่าติดดอกออกดอก แม้กระทั่งทุกๆฤดูทุกๆช่วงนะคะก็สามารถที่จะทำให้โป๊ยเซียนของเราติดดอกออกดอกดกดอกตรึมได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆนะคะต้นโป๊ยเซียนสวยงามมากๆค่ะทุกคนนะคะสวยงามมากๆหลากสีเลยนะคะเพื่อนๆออกดอกดกดอกตึมให้เราได้ชื่นชมนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ EP นี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่ชมคลิปให้ยายนาวค่ะคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ยายนาวด้วยนะคะยายนาวจะได้ทำสาระดีๆคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้คอยเอาไปปรับปรุงปรับใช้กับต้นไม้ของตัวเองค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆค่ะคลิปนี้ไปแล้วนะคะ